E Thank okay. you. thank you เราไม่เล <jam Stadium> ่นมทำอะไก็แบบเราไเล่าม่บคนไม่กันนะคุ้มทั้งหัวใจคุ้เชียงแตเราจะลาเราแล้วเราไม่เล่ัว I'm a singing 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 man my you my

Oh. <laughs>